ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel ครับผม เอาพี่น้องครับมื้อนี้ผมสิพาพี่น้องนี่มาเอาของดีงัวลูกคอกนะครับพี่น้องครับอยู่ทางอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อครับพี่น้องเด้อเอาย้ำนะครับพี่น้องผู้ใดอยากจะได้ลูกคอกนะครับที่เลี้ยงเองทับอยู่นี่เองเกิดอยู่นี่เลยเลี้ยงดีตะนายครับสิพามาเอานะครับมื้อนี้อยู่นี่ก็เป็นชัยเจริญฟาร์มนะครับพิกัดเพิ่นกะอยู่ที่บ้านหนองขุนตำบลวังหลวงอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องกะเพิ่งกะสิแบ่งขายปีละเทือนะครับพี่น้องครับผมเคยมาทายแล้วล่ะแต่ปีกายนะครับเนาะวันนี้กะสิมีงัวทองนะครับพี่น้องจ้างตัวอยู่ข้างหน้านี่ก็ทองแล้วก็อ่างัวแม่ลูกเป็นส่วนใหญ่นะครับพี่น้องแล้วก็แม่ลูกนี่ก็ส่วนใหญ่ก็สิเป็นแม่ลูกโตแม่พร้อมนะครับพี่น้องครับเลี้ยงอย่างดีเลยงัวที่เห็นอยู่นี่บ่มีเฉพาะข้างนี้นะครับพี่น้องอยู่ในคอกอีกหลายอยู่แต่รวมๆเกือบสามสิบตัวพุ่นละครับเดี๋ยว Boonchoo สิพาไปเบิ้งมื้อนี้สิเปิดขายแบบยกคอกกันเลยทีเดียวและย้ำอีกเทื่อนึงนะครับ ทายให้เบิ้งแล้วผมย้ำให้พี่น้องว่ามาเบิ้งตัวจริงอีกที่หนึ่งนะครับผู้ใดมักใส่ใหญ่ๆนะครับมาเบิ้งอยู่หน้าคอกได้อีกที่หนึ่งนะครับเนาะหรือถ้าผู้ใดอยู่ไกลบ่สะดวกมากก็สามารถโทรสั่งจองไปได้เลยเด้อครับพี่น้องครับงัวมีหลายอยู่เด้อครับพี่น้องครับหมูหัวโล้นๆงัวเอฟก็มีให้นะครับเนาะ อ้าวผู้ใดสนใจลูกคอกงามๆเดี๋ยว Boonchoo สิพามาเบิ่งกันส่วนของราคานี่เดี๋ยวไปฟังพร้อมๆกันนะครับก่อนอื่นไปทักทายกับทั้งเจ้าของคอกครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี พี่บุญชูครับผมมื้อนี้ มาเปิดแบงค์ครับ เลี้ยงเอง ถนอมเองเลยครับผม
ครับผม
ฝากแบ่งปันไปเลี้ยงไปพัฒนาต่อ ครับผมเริ่ม เบอร์หนึ่งเลยบ่ครับพี่บุญชู
ครับเอาเอาฝากเบอร์โทรช่องทางติดต่อกันครับ
เบอร์โทรติดต่อนะครับ ศูนย์ หก สอง สาม ห้า สาม แปด เจ็ด แปด เก้า เฟซบุ๊กอะชัยเจริญครับ
ครับผมอ่าเบอร์นี้ add ไลน์ได้เนาะครับเนาะ
แอดไลน์ได้ครับผม
add ไลน์ได้เด้อครับพี่น้องซึ่งว่าที่เห็นว่าน้อยย่างอยู่นี่พี่เราทับอยู่นี่เองนี่พี่น้องทับอยู่คอกเกิดอยู่นี่เลยเด้อครับเด้อ อ่ะมาเบิ่งตัวแรกเบอร์หนึ่ง อันนี้เป็นแม่ลูกนะพี่เนาะ
เป็นแม่ลูกครับผม
อ๋อตัวนี้นี่เป็นลูกของของแม่นี่เด้อครับแม่หัวโล้นนี่แหละ
ครับ นี่เป็นลูกของเคฟหกแปดครับผมอายุแปดถึงเก้าเดือนครับ
ลูก เค เอฟ หกแปด แปดถึงเก้าเดือนเพิ่นเฮ็ดเขาให้เรียบร้อยแล้วพี่น้องสีย่างเข้มโครงสร้างใหญ่แม่นี่ ส่วนสูงนี่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเด้อครับพี่น้องเป็นงัวหัวโล้น ลูกที่ไหนครับพี่ตัวนี้
อันนี้ลูกตัวที่สองครับ
ลูกตัวที่สองแม่แม่ทับไปหรือท้องไปครับ
แม่ทับแล้วครับผม ผ่านล่อผ่านอีกรอบหนึ่งครับ
อ่ะพันล้อล้อพันรอบเด้อครับพี่น้องอีกรอบนึงก็สิตรวจได้นะครับพี่น้อง อันนี้เอกสารใบหลอดมีครบสุโตเด้อครับเด้อแต่จะกระชับเวลาให้นะครับ พี่เปิดเท่าไหร่คูนี่
อันนี้เปิดหกหมื่นครับผม
สองรุ่นสามนะครับเปิดไว้หกหมื่นนะครับพี่น้องครับผู้ใดอยากจะได้กะ มาเบิ่งเอาตัวนี้อ่าอนาคตไกลลูกเทพโค้งสั่งใหญ่แล้วก็สีดีนะครับพี่น้องผู้ใดสนใจกะเบอร์โทรอยู่หน้าจอนี่แหละครับพี่น้องเอาหกหมื่นนะครับนี่ลูกเพิ่นบ่ มีป่านบ่มีแป้วบ่มีด่างนะครับเนาะนี่ละเน้นย้ำนะครับมาเบิ่งตัวจริงนะครับพี่น้องครับมาดูที่หน้าคอกนะครับหกหมื่นการพูดคุยราคากันนี่ก็
อะไร ไปไป
สามารถอ่า
ไปแล้วไป
ต่อรองได้อีกนะครับพี่น้องครับ
ก็นอนแล้วไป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 ลูกไป
นี่เด้อคุณเดี๋ยวพี่เราเรียนไปไรง้อหน่อยอีกคู่หนึ่ง
ลุกลุกประตู ไปเร็ว พอแม่ไอ้นั่นแล้ว
อยู่ฝั่งทางนั้นเนาะนี่แม่เพิ่นนะครับ
ไอ้พ่อจะเอาไปไปไป
แม่สดแม่ยาวดีเด้อครับพี่น้องครับนี่หกหมื่นก็จะได้แบบนี้เด้อครับ
ไปไป นะ
นี่แม่นี่เป็นง้อหัวโลนเฮ็ดเขาให้แล้วนะครับง้อหัวหุ่นดอกพี่น้อง นี่เล็บนะครับอ่ะผู้ใดอยากเห็นเล็บนะครับพี่น้อง
ไปไปลูกไป ไป
อ่ะ
หาแม่เนี่ยหาแม่แล้วไปเลย
นี่เด้อนี่แหละปกติปกติปล่อยอยู่แปลงหญ้าเดี๋ยวให้เบิ่งบริเวณเพิ่นเลี้ยงพร้อมนะครับแม่นเมื่อนี้ครับพี่น้องครับแปลงหญ้าเพิ่นนะ
ไปหาแม่แล้วไปเดินเดิน หาแม่ลูกไปไปหาแม่ก่อน หาแม่ก่อนถ่ายรูปแล้ว
หญ้าเพิ่นก็ล่ะแล้วก็สิปล่อยยางอยู่นี่ล่ะ
ไปไปไป
นะครับ นี่ถ่ายเอาสองรุ่นสามนะครับนมแม่กันบ่มีติ่งดอกพี่น้อง
ไปลูกไป
อ่ะงามๆเลยล่ะนี่ลูกงามคักเด้อครับ ลูกกะประมาณแปดเดือนพอแล้วว่าเมื่อกี้ นี่นะครับอ่ะเบิ่งไปน้ำกันได้พี่น้องในคอกยังเหลืออีกหลายครับผม อ่ะคู่แรกอันนี้บ่ได้เลี้ยงตามราคาเด้อครับงัวทองกับมีให้อยู่ นะครับ
อันนี้เบอร์สองครับผม
ต่อไปเป็นเบอร์สองลูกตัวแม่คือกันนะครับเด้ออันนี้ลูกเทพค่ะครับ
ลูก ลูกของจงอางไฟครับ
นี่ลูกจงอางไฟ
อายุสามเดือนครับ
สามเดือนจงอางไฟนะครับสามเดือนเกิดจากแม่หัวโล้นใส่ใหญ่นี่เด้อครับพี่น้องนี่แม่นี่กับหัวโล้นใหญ่กับสิร้อย อันนี้คือตีต่ำให้เด้อครับร้อยห้าสิบกว่าๆเลยแหละครับผมร้อยห้าสิบสามร้อยห้าสิบสามอ่าร้อยห้าสิบสามร้อยห้าสิบห้ามีครับแม่นี่ก็ได้แดงเข้ม นะครับเป็นงัวลูกที่ไหนครับ
อันนี้งัวลูกแรกครับ
เอองัวลูกแรกเด้อพี่น้องนี่ตัวนี้แม่ท่านได้ทับมั้งเนาะลูกมันหน่อยอยู่
ยังครับ
อ่ะนี่นะครับเบิ่งลูกของจงอางไฟ ช่วงนี้ผมไปท้ายเห็นลูกจงอางไฟหลายๆที่พี่น้องครับมีแต่ตรงงาม นะครับเอาคู่นี้พี่เปิดเท่าไหร่ครับ
อันนี้เปิดไว้ห้าสิบเก้าครับผม
อันนี้ห้าสิบเก้าเด้อครับพี่น้องเด้อนี่นะครับห้าหมื่นเก้าอยากได้ของดีมาเอาครับพี่น้องครับนี่
ครับ
โอ้โหทั้งแม่ทั้งลูกเนาะพี่น้องเดี๋ยวผมอวยงัวให้กันนี่นี่นี่
มีใบมีหลอดพร้อมครับผม
มีใบมีหลอดให้นะครับนี่แม่นี่ห้าหมื่นเก้านะครับ อ่ะเดี๋ยวสิพาเบิ้งไอ้ทางท้ายของ แม่เพิ่นเบิ้งจะชัด ละเอียดไปเลยพี่น้อง นี่ นี่นะครับ เบิ้งแผ่นหลังนะครับ วันนี้มาเบิ้งแผ่นหลังลูกครับพี่น้องครับ เบิ้งชัดๆเลยเด้อนี่ห้าหมื่นเก้านะครับ ผู้ใดอยู่โซนทางไอ้ เลยหรือว่าทางมุกดาหารทาง อ่ายโสกับมาเบิ้งได้เด้อครับสำหรับผู้อยากได้งัวงามครับพี่น้อง นี่ เอาร้อยห้าสิบห้าได้หรือยังตั้มไปแม่นี่ นี่ผมไปตีตั้มๆให้ซื่อๆส้นสูงนะครับผักงอเส้นใหญ่ใส่หยักมาเอา สองคู่แล้วนะครับ อาจะฝากว่าแพงก่อนที่จะไม่เห็นตัวจริง ต่อไปงัวอันนี้งัวทองบ่นี่
อันนี้งัวทองครับผม
งัวทองเป็นเท่าโบดนะครับเบิ่งงัวเรามีต้นอ้วนนี่พี่น้อง เท่าโบดลูกหมูเลยแหละตัวนี้มันท้องจักเดือนสิออก
ท้อง แปดเดือนเก้าเดือนกี่ข้อเดือนนี่แหละครับ
อันนี้กำหนดข้อในเดือนนี้เด้อพี่น้องครับ ท้องกับพอไหนครับ
ท้องกับปาโก้ครับผม
ปาโก้
ปา ปาสู้ครับผมปาชู
ปาซู
ปาชู
โอ้เพิ่นมีเอกสารให้อยู่เด้อครับใบหลอดนะครับพี่น้อง ลูกที่เท่าไหร่ครับ
ลูกที่สองครับ
ลูกที่สองนะครับพี่น้องเด้อ แม่นี่อ้างลึกเอาหูสั่นนะครับพี่น้องครับ ตัวนี้สูงร้อยสี่สิบห้าบวกบวกผลเด้อพี่น้องครับ พี่เปิดเท่าไหร่งัวทองตัวนี้
เปิดไปสามหมื่นเก้าครับผม
สามหมื่นเก้าอันนี้คือประกันทองนะพี่เนาะ
ครับรับประกันทองครับผม
อันนี้ตรวจให้แล้วนะครับ
ตรวจแล้วครับผม
ตรวจให้แล้วเด้อพี่น้องเด้ออ่ะ นี่นะครับใหญ่อ่างหนาอันนี้คือเตรียมกินน้องนะครับ นี่เล็บนะครับอ่ะเดี๋ยวสิพาเบิ้งไทยนะครับพี่น้อง ตัวบักใหญ่เลยเด้อพี่น้องครับตัวจริงๆนี่ นี่ นะครับเบิ้งเอาหาง เอาหางใหญ่ๆนี่แหละ นมบดติงแหละครับผม ให้เบิ้งไปแผ่นหลังนะครับเออนี่เบิ้ง เบิ้งชัดๆพี่น้อง มันตัวใหญ่เด้อครับสามหมื่นเก้าพี่น้องต่อเอาอันนี้พี่ส่งฟรีฮอดใส่ครับ
ส่งฟรีร้อยโลครับผม
อันนี้ส่งฟรีร้อยโลเด้อพี่น้องเด้อ สิพาเบิ้งหน้าตรงนะครับเนาะ สีนี่เบิ้งข้างเดียวแล้วเลยเด้อพี่น้องครับคือกันนั่นแหละ นี่ผู้ใดมักงัวใส่ใหญ่กะมาเอา นะครับ วัวทอง ในคอกยังเหลืออีกหลายเด้อครับ เบอร์ที่สี่นี่ตัวนี้กับงัวทองคือกันนะพี่
อันนี้ท้องใน ห้าถึงหกเดือนครับ
ห้าหกเดือนกับพ่อใดครับ
ท้องแดงครับผมผสมท้องแดง
ทองกับทองแดงนะครับเอกสารเพิ่นมีให้อยู่เด้อพี่น้องเด้อ เป็นงัวลูกที่ไหนครับ
ลูกที่สองครับ
ลูกที่สองนะครับพี่น้องตัวนี้ส้นสูงนี่ร้อยสี่สิบห้าได้เด้อครับพี่น้องอันนี้คือผมตีต่ำๆให้ประกันทองคือกัน ตัวนี้พี่เปิดเท่าไหร่
เปิดสามหมื่นเจ็ดพันบาทครับผม
ตัวนี้ทั้งสามหมื่นเจ็ดหนึ่งพี่น้องทองกับทองแดงห้าเดือนแล้วเบิ่งหางเงาสิลากดินพุ่นเด้เดี๋ยวสิพาเขาไปเบิ่งไกลๆครับอันนี้ลูกที่สองนะพี่เนาะ
ลูกสองครับ
ลูกที่สองนะครับเด้อนี่เบิ่งหน้าตานะครับพี่น้อง อ่ะนี่เบิ่งเล็บนะครับ
ลูกแรกเพิ่นออกมางามเลยครับ
ลูกแรกนี่ย่างงามมาสั่นพี่น้องเด้อหลังเต็มย่างครับพี่น้องเบิ่ง นี่ นี่เบิ่งแผ่นหลังเดี๋ยวสิพาเบิ่งหางอันนี้งวดไอ้เครื่องดำแบบเต็มเลยเด้อพี่น้องครับนี่ไหม นี่สิพยายามอวยให้เบิ่งนี่สีด้านขวากับว่าปานบ่ด่างหรอกครับผม เดี๋ยวผมสิอวยเบิ่งข้างนึงอีกเออนี่นี่เอ้า นี่สีเอา งัวทองสองตัวนี่สามหมื่นเจ็ดกับสามหมื่นเก้าอยากจะยกคู่งัวทองสองตัวนี่พี่น้องกะโทรต่อรองเอาเบอร์โทรอยู่หน้าจอนี่แหละครับผม นี่ นี่นะครับเดี๋ยวให้เบิ่งมุ้งไกลๆไปน้ำ นี่มันบ่เป็นตัวน้อยเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ วัวลูกคอกเลี้ยงดีด้วย เอามาคู่ใดเลือกเอา สี่เบอร์แล้วต่อไป เบอร์ที่ห้าตัวนี้บักไงครับพี่น้องลูกกับย่างงาม
ครับนี่เบอร์ห้าครับ
คือกันเป็นลูกโตแม่คือกันนะครับพี่น้องเบิ่งว่าเรา ตัวนี้สูงร้อยเอาตีนั้นประมาณร้อยห้าสิบห้าได้เด้อครับพี่น้องกันว่าสูงก็นั่นอันนี้คือผมตีโดยประมาณให้เนาะ ลูกโตแม่
ลูก
นะครับ
ตัวแม่ครับ
นี่ ลูกอยู่นี่ลูกตัวนี้แหงงามพร้อม
ลูกสาวซีอาปาโก้ครับ
ลูกของ ซี อาร์ ปาโก้ตัวแม่ได้ครับจักเดือนเหรอพี่นี่
อันนี้สองเดือนครับ
อันนี้สองเดือนเองนี่พี่น้องเบื้องเลี่ยมโตยังลึกเลยล่ะเบื้องหนังข้อเป็นสั้นอันนี้แค่สองเดือนนะครับเบื้องไกลๆเลย นะครับ นี่แหละเป็นลูกที่ใดของแม่นี่ครับ
ลูกแรกครับผม
เป็นง้อลูกแรกพร้อมนะครับนี่เบื้องแผ่นหลังของลูกก่อน
แม่เขาก็ เค เอฟ สามหนึ่งนะครับนี่
แม่ เค เอฟ ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง ใหญ่ครับพี่น้อง เอา นี่แม่บักใหญ่เลยเด้อครับครูนี่
แม่ เอฟ หนึ่ง ลูก เอฟ สอง เลยครับเนี่ย
โอ้อันนี้เป็นแม่เป็นเป็น เอฟ หนึ่ง
ครับ
มีใบ F บ่ครับ
มีครับมีครับ
อันนี้แม่เป็น เอฟ หนึ่ง พร้อมใบพร้อมนะพี่น้องเด้อ มีเอกสารให้ใบเพชรให้พร้อมนะครับเนาะ แม่ เอฟ หนึ่ง ลูก เอฟ สอง นะครับแข้งขาโบดบักคัก พวงหางใหญ่ๆพี่น้องแม่นี่เอาพี่คู่นี่เท่าไหร่ครับ
เปิดไปเจ็ดหมื่นครับผม
อันนี้เจ็ดหมื่นนะครับเด้อเจ็ดหมื่นเป็นง้วนลูกแรกเองนะครับพี่น้องครับเจ็ดหมื่นเดี๋ยวให้เบิ้งพวงหางเอา ผู้ใดมาของใหญ่ๆงามๆนะครับเนาะ มาเบิ้งตัวนี้เลย นะครับเดี๋ยวเบิ้งด้านขวา สูงประมาณร้อยห้าสิบสามร้อยห้าสิบห้าได้เลยครับเด้อตัวนี้ ใหญ่นะครับ เบิ้งพวงหาง
ลูกสาวกับเนื้อหนังกำลังมากครับ
ลูกสาวนี่ยากหนาเบิ้งพี่น้องเดี๋ยวผมให้เบิ้งเงาหางใหญ่ๆนี่ไหมเห็นไหม อ่ะนี่นี่นี่เอาเบิ้งมุมนี่ นะครับ เอา ตัวจริงครูบอกใหญ่อะครับ เอาต่อเอาพอมาของดีนะครับเด้อเดี๋ยวต่อไปสิพาไปเบิ้งมูอยู่ในคอกครับพี่น้องครับวันนี้ดูให้จบก็แล้วกันนะครับพี่น้องครับ เอาพี่น้องครับกสิพามาเบิ้งมูอยู่ในคอกเด้อครับพี่น้องเด้ออันนี้ก็สิเป็นแม่ลูกเด้อครับลูกแดงเข้มนี่แหละครับนี่แหละแม่เพิ่น
ลูกช็อกโกแลตครับผม
ลูกช็อกโกแลตจักเดือนครับ
อันนี้ลูกหาถึงหกเดือนครับ
ห้าถึงหกเดือนแดงแป๊ดเลยเด้อครับสีจริงๆพี่น้องอันนี้บ่ได้เอาออกไปเพราะว่าถึงแดดมันร้อนพี่น้องออกไปมันก็สิหลายโพดนะครับเนาะ นี่ห้าถึงหกเดือนห้าถึงหกเดือนมาก่อน
หาถึงหกเดือนครับผม
ห้าหกเดือนแม่มันทับไปครับ
แม่ยังครับผมแม่ขึ้นไปรอบนึงแล้วครับนี่
แม่ อ๋อแม่เป็นสัตว์รอบหนึ่งแล้วนะครับอันนี้ง้อหูนหรอกพี่น้อง
แม่เป็นสัตว์รอบนึงละ
แม่สูงนี่ร้อย
โอ้โหครับ
เออแม่สูงเดี๋ยวปล่อยเพิ่นเลยก็ได้ครับปล่อยธรรมชาติเลยก็ได้
จับไปได้ครับ
แม่สูงนี่ร้อยสี่สิบห้าได้เด้อครับพี่น้องเด้อนี่เดี๋ยวผมจะหาจังหวะให้พี่น้องไอ้เบิ่งมุมชัดๆนะครับนี่นี่นี่ คู่นี้พี่เปิดเท่าไหร่
อันนี้เปิดไปสองหมื่นเก้าครับ
คู่นี้สองหมื่นเก้าไหมพี่น้องนี่โทรเอาโทรไว้เดี๋ยวก่อนผมบอกแล้วเบิ้งให้จบนะครับพี่น้องครับลูกโตแม่เด้อครับเด้อ นี่แม่สดลูกสวยลูกแดงแป๊ดเลยนะครับ นี่ นี่นะครับเด้อเพราะอยากได้กับมาเอา นะครับ ต่อไปนี่มาเบิ้งที่เด็ดโตนี่เด้อครับพี่น้องงัวดูกหมู ลูกนี่งามงามเป็นเป็นลูกโตผู้เด้อครับพี่น้อง อ่ะ
อันนี้ลูกของจงอางไฟครับ
นี่เห็นบ่
ตัวผู้
ลูกจงอางไฟเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวเด้อตัวนี้อยากให้เบิ้ง อ่า ลูกจักเดือนแล้วครับนี่
ลูกได้สองเดือนครับ
ลูกได้สองเดือนเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวเด้อนี่เด็กกอง ทางนี้ให้นะครับ ลูกสองเดือนนี่แม่เพิ่น แม่เพิ่นให้ลูกจักโตแล้วครับ
อันนี้ตัวที่สามครับ
ตัวที่สามแต่ว่าลูกงามๆนี่พี่น้อง คู่นี้เท่าไหร่ครับ
ผมเปิดไปสองหมื่นเจ็ดพันบาทครับ
คู่นี้สองหมื่นเจ็ดนะครับพี่น้องเป็นลูกตัวผู้ลูกของจงอางไฟนะครับเนาะผู้ชมพี่น้องเห็นชัดว่ามาเบิ่งตัวจริงเอานะครับเนาะ นี่ นี่เด้อเดี๋ยวจะถ่ายเบิ่งมุมสูงให้น้ำ นี่ ไปทางนู้นไปเด้อ เออนี่เอาจากไหนเมาเด้อครับพี่น้องสองหมื่นเจ็ดว่าเป็นตัวหน่อยเด้อครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิออกไปเบิ้งอีกคอกหนึ่งฟังทางนี่นะครับเนาะงัวถึกพอพันกับมีเด้อครับนี่จะเดินให้ดูคอกด้วยนะครับเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ้งทางนี้ครับ พี่น้องครับออกมาเบิ้งอ่ายุคคอกฟังทางนี้นะครับอันนี้เป็นงัวท้องคือกันนะครับเด้อบ่ได้เอาออกไปนะครับท้อง อ่าสามเดือนแล้ว อันนี้ท้องกับพ่อได้พี่
ท้องครับท้องแดงครับผม
ท้องกับท้องแดงนะครับเป็นลูกที่ใดครับนี่
ลูกตัวที่สามครับ
ลูกตัวที่สามตัวนี้ส้นสูงนี่ประมาณร้อยสามสิบห้าได้เด้อครับพี่น้อง ก็สิเปิดเบาๆให้เนาะตัวนี้พี่เปิดเท่าไหร่
เปิดไปสองหมื่นสองครับผม
ตัวนี้สองหมื่นสองนะครับพี่น้องเอาสองหมื่นสองที่เป็นงัวทองอันนี้มีใบมีหลอดมีเอกสารให้เด้อครับเด้อ อ่ะนี่เบิ้งตัวนี้ เอาซึ่งแบบในข้อกระไดนะครับเนาะ ย้ำให้พี่น้องมาเบิ้งตัวจริงเอาเด้อผู้ใดยกใกล้หรือพ่อมาได้นะครับเนาะอยากเห็นงัวลูกคอกกะ มาเอานะครับ อันนี้คือตรวจทองให้แล้วเด้อครับเด้อ ประกันทองบ่มีตำหนิอย่างเนาะพี่เนาะ
ครับตำหนิบ่มีครับ
ตำหนิไม่มีนะครับ นี่ เดี๋ยวผมเอากล่องออกมากันพี่น้อง เห็นไหมล่ะ เอาเดี๋ยวผมไปถ่ายทางข้างนี่ให้พี่น้องเหมือนกัน เดี๋ยวข้างขวาท่านเห็นผมปีนขอบเข้ากัน อึ๊บนี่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  นี่นะครับพี่น้องสองหมื่นสองหนึ่งไหม นี่สองหมื่นสอง นะครับ อ่ะ อยากได้ก็โทรเอานะครับเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ้งอ่าตัวต่อไปคอกต่อไปครับ ปุดหัวมันห่อนเราเขาแล้ว อันนี้แม่ลูกตัวผู้หรือตัวแม่
อันนี้แม่ลูกตัวแม่ครับผม ลูกของเจ้ามะขามครับเนี่ย
เจ้ามะขามแต่ว่าแม่มันยังอ้วนๆพี่น้องลูกกัน ลูกเพิ่งคลอดใหม่ได้ลูกไอ้เจ้ามะขาม
ครับลูกสาม สามถึงสี่เดือนนี่แหละครับ
สามถึงสี่เดือนตัวตัวเมียนบ่ครับเนี่ย
ตัวแม่ครับผม
ลูกตัวแม่เดี๋ยวได้พี่น้อง ผมขอไทย
แต่ตัวนี้อาจจะมีตำหนิตรงสะดือนะครับ
โอ้สะดือมัน บวมบวมบ่
บ่บ่บวมครับ
มันเป็นหยัง เดี๋ยวเดี๋ยวผมอยู่ไกลๆผมซูมมาก็ได้ อ่ะนี่เด้อครับเด้อลูกมะขามจักเดือนแล้วครับ
สี่เดือนครับผม
สี่เดือนนะครับนี่เบิ่งลูกก่อนนะพี่น้องครับสี่เดือนแม่นี่ก็สิประมาณร้อยสามสิบห้าลูกตัวที่ไหนครับ
ลูกตัวที่สองครับนี่
ลูกตัวที่สองคู่นี่เท่าไหร่ครับพี่
เปิดไปสองหมื่นเจ็ดครับ
คู่นี่สองหมื่นเจ็ดนะครับลูกแดงแดงเลยพี่น้อง ลูก สะดือมันบิดบ่เฮ้ยเปียงครับ
สะดือบิดครับผม
สะดือบิดมันเป็นเกลียวๆคล้ายๆก้นหอยไหมพี่น้อง
ครับ
เออแต่ว่ามันบ่ได้บวมเนาะ นี่นะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งใกล้อีกสอง หมื่นเจ็ดนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวดูคอกต่อไปครับผม ต่อไปเอาเอาง้อผูพี่
ครับ
โอ้ง้อผูนะขวดพอพันตัวนี้บักงามเลยเด้อ
ง้อผูนี่เจ้าทองแดงครับ
ลูกเจ้าทองแดง
ลูกลูกแม่เมื่อกี้นี่แหละครับที่ผสมทองแดงอยู่ผมว่ามันงามเลยผมเลยใส่ทองแดงอีกที่หนึ่ง
โอ้ ลูกแม่แดงทองอยู่ทางนอกนั่นเนาะ
ลูกแม่แดงท้องข้างนอกครับ
เดี๋ยวได้พี่น้องตัวนี้บักงามผู้ใดหาอนาคตพอพันเดี๋ยวผมชูสิพามาเอานะครับเนาะ อึบลูกของทองแดงของแม่ที่มันทองอยู่ข้างนอกนะครับผม นี่เดี๋ยวไปทางคุณดูเดี๋ยว เห็นจะชัดกันเออนี่ มันจักเดือนแล้วครับเนี่ย
อันนี้ว่าเก้าเดือนครับ
เก้าเดือนนะครับพี่น้องครับนี่ ส้นสูงนี่ก็ประมาณร้อยยี่สิบห้าอันนี้ไปหาร้อยสามสิบช่วงนี้แหละครับเก้าเดือนเฮ็ดเขาให้เรียบร้อยแล้วผู้ใดหาอนาคตพอพันอยู่ เอา พี่เปิดแบงค์เท่าไหร่ครับตัวนี้
อันนี้เปิดไว้สองหมื่นแปดครับ
ตัวนี้สองหมื่นแปดได้ครับพี่น้องครับอนาคตไกลสองหมื่นแปดเบื้องหนังหนาลูกของท้องแดงเลยพี่น้องนี่ไหม
รูปรอครับเพิ่นนี่
สีแดงเข้มเลยนะครับเด้ออันนี้ท้ายยุคคอกซื่อๆนี่เบื้องต้นหนาเบื้องหนังข้อเอา เอาบุคคลผาดครับผู้ใดหาไอ้พอพันธุ์เอาตัวนี้ไปเลี้ยงไว้ นะครับหนอกต่างๆหลังเปๆสีด้านซ้ายก็บ่ปานบ่ดังนะครับพี่น้องเด้อ นี่ เล็บบ่มีปัญหาดอกครับผม นั่นๆๆแม่มันนั่น ตัวแดงๆเพิ่นเอาขอคอกแล้ว แต่สิเบิ่งเงาหางจักหน่อยนะครับ เดี๋ยวนะพี่น้อง อ่ะ ผมหาเออนี่นี่อุ่นเงาหางบักใหญ่ เอาผู้ใดอยากจะได้อนาคตผัวพันธุ์นะครับเด้อพี่น้อง ตัวนี้เลยนะครับเนาะ นี่ตัวต่อไปครับพี่
ครับข้อข้างกันเลยครับ
ข้อขังกันอันนี้แม่ลูกเตะ
อันนี้แม่ลูกครับผม
ลูกแรกเลยพี่น้องเพราะแม่มันสาวบักคักเลย
ครับ
แม่นี่ประมาณสูงร้อยสี่สิบห้าเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งแม่มันก่อนเนาะ เด้อ อ่ะนี่ แม่นี่สูงร้อยสี่สิบห้า ลูกมันจักเดือนแล้วครับ
ลูกเจ็ดเดือนแล้วครับ
ลูกเจ็ดเดือนลูกพ่อใด
ลูกลูกเป็น F แม่ เอฟ หนึ่งลูก เอฟ สองครับนี่
โอ้อันนี้แม่ เอฟ หนึ่ง ลูกเป็น เอฟ สอง นี่นี่ครับพี่น้อง
แม่เขาเค เอฟ หกแปดลูกเป็น จงอางไฟครับ
โอ้พี่น้องแม่เป็น เค เอฟ หกแปด เอฟ หนึ่ง แล้วก็ลูกเป็นของจงอางไฟแม่มันทับอีกไปครับ
ทับแล้วครับนี่ล่อผ่านรอบอยู่ครับ
อ่ะแม่ทับล้อพันรอบเอาลูกมาทางนี้เร็วเดี๋ยวได้พี่น้อง เข้าไปว่าได้
ทับจงอางไฟอีกครับนี่
เดี๋ยวได้ผมมากล่องออกมากัน ลูกจงอางไฟแล้วก็แม่ก็ใส่จงอางไฟคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อลูกเพื่อนพี่น้องครับลูกแดงเข้มคักครับ
คือสองรุ่นสามครับ
อันนี้ลูกตัวที่ใดนี่
ลูกตัวแรกครับนี่ครับ
ลูกตัวแรก นะครับนี่ลูกตัวแรกนะครับ
ลูก แรกครับผม
ทางลูกไป นี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมนำเบิ้งลูกกัน เออแต่ละ คู่นี้พี่ว่าเท่าไหร่ครับ
อันนี้เปิดไว้ห้าหมื่นเก้าครับ
อันนี้หาหมื่นเก้าเด้อพี่น้องหาหมื่นเก้านี่เบิ้งแม่มันตัวบักยาวตัวบักไงแม่ใส่ประมาณร้อยสี่สิบห้าได้เด้อครับ ดูเล็บ เดี๋ยวสิพาวนเบิ้งลูกเด้อพี่น้อง มันบ่ให้ดอกเพราะว่าคันให้ผมเข่าคอกบ่ได้ดอกพี่น้อง นี่นี่แม่ลูกคนไหมเดี๋ยวเด้อผมพยายามไล่ลูกไปทางนั้น เออนี่
ว่าเลี้ยงปล่อยลงแปลงหญ้าครับ
เห็นบ่เดี๋ยวเด้อเอออยู่ทางนั้นลูกจะตีงมานี่ เดี๋ยวเด้อผมนำเบิ้งลูกกันพี่น้อง โอ้แม่เป็น เอฟ หนึ่ง พร้อมใบ นะครับ เออเดี๋ยวเด้อ แต่ละเออย่างไปลูกไป นี่พี่น้องอยากให้เห็นลูกสนอกมันก็ไปบังตาแม่ออกมาไหมลูก นี่งามงามเด้อครับพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเด้อเห็นไปละ เดี๋ยวเด้อ เออเดี๋ยวให้พี่เราไล่ออกมาให้ลูกมันจังจะเห็นเด้อพี่น้อง เด้อ นี่ เออแล้วเราดึงลูกเออดึงแม่ออกไป นี่นะครับเดี๋ยวเด้อ เออ นี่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 เบิ่งตัวลูกมัน นี่ไหม ลูกตัวแม่ดิพี่น้องเออดึงแม่ไปอีกครับ อ่ะเออเดี๋ยวเด้อ นี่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 เออวัตลูกออกจากแม่นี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 ่ หาหมื่นเก้าหาหมื่นเก้าตัวนะพี่เนาะ
ครับผม
อ้าวอันที่ก็เห็นหรอมั้ง แต่ว่าลูกงามดีอยู่พี่น้องต้องมาเบิ่งตัวจริงเอาเด้อครับเด้อมาเบิ่งตัวจริงเอาหมูอยู่ในคอกนี่งามอยู่ครับ ผู้ใดอยากจะได้ลูกคอกอะมาเอา นะครับเหลืออีกคอกหนึ่งพี่น้องหลายตัวอยู่ ก็สิพาไปเบิ่งคอกนี่เบิ่งพวกเฟี้ยงพวกอาหาร นะครับพี่น้องเบิ่ง นะครับของเพิ่นนี่แหละ คอกนี่งัวท้องหรืองัวสาวพี่
อันอันนี้ว่าสาวครับผม
งัวสาวทุกตัวเลยบ่
ตัวนั้นท้องครับ
โอ้ตัวมีตัวท้องอยู่
ครับ
อันนี้งัวสาวเด้อครับเด้อ
อันนี้ว่าสาวครับ นี่
ลูกพ่อใดคือตันดิ
สิบห้าเดือนครับ
สิบห้าเดือนนี้พี่น้อง ลูกพ่อใดครับ
อันนี้ สติงเล่ครับ
ลูกสติงเลสได้สิบห้าเดือนพี่น้องสูงกับประมาณร้อยสามสิบห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะครับพี่น้องครับลูกสติงเลตัวนี้นอกตั้งเลยล่ะเบื้องแผ่นหลังเบื้องอ้วนครับว่าพี่น้องว่าสาว นี่เดี๋ยวหามุมที่มันบ่ย้อนแสงกันเออนี่บ่มีป่านบ่มีด่าง จังตัวนี้พี่เปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไปสองหมื่นเจ็ดครับผม
สองหมื่นเจ็ดนะครับสูงประมาณร้อยสามสิบห้าได้เด้อครับเด้อร้อยสามสิบห้าไปหาร้อยสามสิบเจ็ดโดยประมาณนะครับนี่เล็บเดี๋ยวเด้ออย่าไปทางผู้ลูกเออเดี๋ยวมาช่วยหา อ่าจังหวะท้ายให้พี่น้องเบิ่งดีๆกันนี่ผมเข้ามาในคอกแล้วนี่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  ว่ามันปานเลือดลอยตัวเต็มตัวแข็งดี นะครับ นี่ทั้งลูกไป จับได้อยู่ได้พี่น้องครับนี่ โอ้โหหนึ่ง นะครับ แต่ว่ามุมมันมองไทยมันแคบนะครับผมขอมาในคอก เดี๋ยวต้องออกคอกกันอึ๊บ นี่เออนี่นี่
ตัวนี้ว่าท้องครับท้องสามเดือนครับ
ตัวนี้งัวท้องเลยพี่น้องครับท้องสามเดือนเดี๋ยวนะกล้องเข้าไปกัน ท้องสามเดือน อ่าสูงกว่าประมาณร้อยสามสิบเจ็ดไปหาร้อยสี่สิบเนี่ยพี่น้องใส่ประมาณนี้เด้อครับ งัวท้องสาวนะครับเนาะ
ครับ
งัวท้องแรกตัวนี้พี่เปิดเท่าไหร่
เปิดไปสองหมื่นเก้าครับ
สองหมื่นเก้าเด้อครับพี่น้องอันนี้ผมยืนท้ายอยู่นอกคอกแล้วอยู่ไกลซื่อๆครับเดี๋ยวผมขอไปให้เบิ่งก็ได้ เดี๋ยวเด้อขอเนี่ยเออ
สาวท้องแรก
สาวท้องแรกนี่ อึ๊บ นี่นะครับพี่น้องสาวท้องแรกสองหมื่นเก้าตัวนะพี่เนาะ
ครับผม
สองหมื่นเก้านะครับเดี๋ยวจะเดินอ้อมให้ดู นี่เป็นงัวบดนะครับเครื่องดำเลยพี่น้อง ท้ายในคอกก็เห็นชัดบ่ครับ นี่แหละขอมาอย่ามันตื่น นี่ เออเอาเบิ่งมุมเหนียวก็ได้นี่นี่นี่สองหมื่นเก้าครับพี่น้องมาเบิ่งตัวจริงเอาเด้อครับผม อ่ะนี่อันนี้คืองัวประกันทองนะครับตัวนี้พี่น้องเป็นงัวสาวทองแรก
มีใบมีหลอดครบครับผม
มีใบมีหลอดให้ครบนะครับนี่ นี่นะครับเอาผมพยายามถ่ายมุมนี้ให้พี่น้องจังสิมันจังสิบ่มืดนะครับ สีจริงก็ดีก็ที่พี่น้องเห็นพุ่นละ อ่ะต่อไปวัวเท่าตัวย่างใหญ่เลยแหละครับผม ตัวนี้
ว่าว่าเท่าตัวนี้เลือดร้อยครับ
ร้อยร้อยบ่เออผมก็ว่าอยู่ <laughs> เป็นงัวเลือดร้อย มีใบบ่พี่
มีครับผม
มีใบเพชรนะครับเป็นเลือดร้อยอันนี้งัวสาวมั้งเนาะ
มีใบเพชรครับ งัวสาวครับผม
งัวสาวแต่โตใหญ่นะครับสูงในร้อยสี่สิบเจ็ดไปหาร้อยห้าสิบเลยเด้อมันอายุ จักเดือนแล้วนี่เพราะสองปีไป
อันนี้เกือบสิสองปีแล้วครับนี่
ก็น่าจะประมาณยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองเดือนโดยประมาณแหละครับพี่น้องนี่แต่ว่าโครงสร้างใหญ่สูงเกือบร้อยห้าสิบนะครับเลือดร้อยเป็นงัวเท่า
อันนี้ก็ ผสมไปแล้วครับแต่บ่มั่นใจว่าติดหรือบ่ต้องได้ตรวจเบื้องต้นนี่
โอ้พี่ทับแล้ว
ครับแต่เห็นถ้าผ่านสองรอบแล้ว
พันสองหลอดแต่บ่ขึ้นอีกมันบ่
ครับ ถ้าบ่ขึ้นครับ
เอาตัวใหญ่เด้อพี่น้องเลือดร้อย อ่ะพี่น้องครับตัวนี้เราบอกราคาผิดได้พี่น้องครับตัวนี้เปิดไว้จริงๆแล้วอยู่ที่ห้าหมื่นห้าพันเด้อครับเด้อ อันนี้เป็นงวดเดือดลอยนะครับเปิดห้าหมื่นห้า สูงกับเกือบร้อยห้าสิบเดี๋ยวนะผมผิดขอกันพี่น้องเห็นมุมกล้องผมถ่ายได้เนี่ย อึ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นมาทางนี้กัน เออแอมตึม นี่ สูงร้อยสี่สิบห้าบวกไปตีต่ำให้เลือดร้อยที่เป็นงัวสาว นี่เบื้องด้วยสายตากระถีบอายุประมาณยี่สิบเดือนหนึ่งได้พี่น้องครับนี่แต่ว่าเราว่าเกือบสองปีแล้วตามใบเพชรนั่นแหละครับผม ยังสาวๆอยู่แล้วก็ทับให้แล้ว พี่ใส่พอได้ให้เพิ่น
ใส่ ทองแดงไว้ครับผม
ใส่ทองแดงนะครับพี่น้องทองแดงที่ให้ลูกงามๆนั่นแหละเอามาใส่กับงัวเท่าสิเป็นยังไงเดี๋ยวสิพาเบิ่ง ตัวนี้สูงร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับพี่น้องครับอ่ะนี่
ทับวันที่ยี่สิบเอ็ดมกราครับ
ทับยี่สิบเอ็ดมกรานะครับ
มันก็ ก็คงสี่รอบสองรอบเนาะ
เดี๋ยวสิรออวยเบิ่งอีกข้างซ้ายของน้องเขานี่นี่นี่ นะครับ นี่ ตัวต่อไปอยู่คอกนี่ อันนี้งัวท้องหรืองัวแม่ลูกนี่
อันนี้ว่า งัวสาวครับผม
งัวสาวอันนี้โลดธรรมชาติเด้อพี่น้องเดี๋ยวเด้อวัวตัวนี้หนาลึกใหญ่พี่น้อง สูงร้อยสี่สิบเจ็ดไปหาร้อยห้าสิบเด้อครับได้โลดธรรมชาติพร้อม
อันนี้ก็ทับไปแล้วครับแต่ว่าบ่ทันละผ่านรอบ
ทับพ่อไดครับ
ทับจงอ่างไฟเข้าไปครับ
ใส่จงอางไฟเด้อพี่น้อง ใส่จงอางไฟ อันนี้เป็นงัวสาวทับอ่า ท่านได้ให้ลูกมาเด้อครับพี่น้องเด้อเอาดูเล็บ สูงเกือบร้อยห้าสิบผลนี้พี่น้องเดี๋ยวเด้อ ผมหามุมไทยให้พี่น้องมึงกัน เบิ่งทางขวาเอาตัวนี้ เอฟ หนึ่ง ตัวนี้
เอฟ หนึ่ง ครับผม
มีมีใบป่ะพี่
มีใบครับผมใบเพชรครับ
อันนี้ เอฟ หนึ่ง มีใบเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวเด้อหา หาหมองสอดกล้องเข้าไปกัน นี่เท่าไดพี่ตัวนี้
อันนี้เปิดไปสี่สิบห้าครับผม
สี่สิบห้าเดี๋ยวมืดพี่น้องเพราะว่ามันย่อนไปทางคุณ สี่หมื่นห้าเด้อครับ เอฟ หนึ่ง พร้อมใบ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวผมหาพยายามเออมาทางนี้ สี่หมื่นห้า เดี๋ยวหาป้องออกกันพี่น้อง อึ๊บ โอ้มันสุดต้องรอดต้องกลม นี่ผมออกมาเพิ่มตรงนี้ละนี่ สี่หมื่นห้าเนี่ยมาเบิ่งทางนี่พี่น้องครับตัวบักใหญ่เลยเด้อครับเด้อตัวจริงๆนี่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 เอา นี่สี่หมื่นห้าเดี๋ยวกล้องเข้าไปกัน เอา ตัวจริงใหญ่มากเด้อครับเด้อเล็บบ่มีปัญหาครับหางลากดิน นะครับ ต่อไปปิดท้ายอันนี้แม่ลูกป่ะครับนี่
แม่ลูกครับนี่สาวโปรดเลยแหละครับนี่ครับ
สาวปวดนี่พี่จะออกมาป่ะ
ครับผม
โอ้ว่าตัวปวดแล้วว่าท่าน
แม่เอฟ หนึ่ง ลูก เอฟ สอง ครับนี่ครับ
ตัวนี้เป็นแม่ เอฟ หนึ่ง ลูก เอฟ สอง ตัวปวดมันต้องมีอย่างดีๆแหละพี่น้องเนาะ มาลูกมา เดี๋ยวนะคนไล่ออกมากันเดี๋ยว เดี๋ยวผมไปไล่ไถ่หัวซอยเพิ่นกันพี่น้อง โอ้ตัวใหญ่พี่น้องตัวจริงใหญ่เด้อครับ
ตัวใหญ่ครับตัวนี้งามครับอยากให้เบิ้งกัน
เอา สูงร้อยสี่สิบห้าได้เด้อครับส่วนสูง เป็นงัวลูกแรกมั้ง
งัวลูกแรกครับผม
อันนี้แม่ เอฟ หนึ่ง ลูกเอฟสอง
แม่เอฟหนึ่งเลยแม่
มันจะเข่าคอกเอออันนี้ก็ได้
แม่อเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าครับ
แม่อเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้า
ลูกอินทรีแดงครับ
ลูกของอินซีแดงเด้อพี่น้องเด้อลูกอินซีแดงจักเดือนแล้วครับ
ลูกลูกเดือนกว่าครับเนี่ย
ลูกเดือนกว่าเดี๋ยวนะผมจะพาเบิ่งลูกนะครับนี่ ลูกได้เดือนกว่าของอินซีแดงเด้อครับพี่น้องตัวแม่เด้อครับลูกเพิ่นนี่เป็น เอฟ สอง นะครับเพราะว่าแม่เป็น เอฟ หนึ่ง พร้อมใบนะพี่เนาะนี่
ครับผม
ตัวย่างหนาเลยครับ นี่อายุหน่อยๆอยู่แต่ว่าเบิ่ง ทรงนะครับพี่น้อง นี่ นี่นะครับอันนี้แบรนด์เพิ่นเองนะครับเด้อ C บวก J นี่
ครับนี่แบรนด์เองเลยครับแบรนด์ฟาร์มเองครับ
เดี๋ยวเด้อ ผมพยายามอวยให้เบิ่ง
นี่ตั้งใจพัฒนาเลยเหรอครับ
ตั้งใจพัฒนาเอามุมนี้มันย้อนเลยพี่น้องเดี๋ยวเด้อ พยายามหาจังหวะให้พี่น้องเห็นสีเออ เอามันอยากเข่าคอกเอาปล่อยไปเลยครับ นี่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 เอา
อืม
คู่นี้เท่าไหร่พี่
นี่เปิดไว้ห้าสิบเก้าครับผม
อันนี้หาหมื่นเก้าดิครับแม่ เอฟ หนึ่ง ลูก เอฟ สอง นะครับเนาะนี่หาหมื่นเก้า นะครับห้าหมื่นเก้านี่ เบิ่งชัดๆนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเด้อ จริงๆมันตัวใหญ่อยู่เด้อครับเด้อพี่น้องเดี๋ยวเด้อ มุมกล้องผมก็ฮอนแดดแล้วล่ะ
นุ่มงามครับบติงครับ
นมบ่ติงน้ำนมบักดีทำเด้อ เดี๋ยวอย่างเอาเบิ่งมุมนี้ให้นะครับ นี่มาเบิ่งหน้าตรงเบิ่งมุมไกลๆนะครับพี่น้อง นี่ นี่นะครับมันหุ่นๆเลยพี่น้องนี่เห็นนะ
งูครับสาวก็เชื่องครับ
มันได้กล้องใส่ไกลๆหน้าได้เลย นี่ หาหมื่นเก้านะครับ เดี๋ยวเอากล้องออกมาก่อน อ่ะมื้อนี้พี่ก็มีให้ประมาณนี้เนาะ
ครับผม
ครับผมนี่แหละชัยเจริญฟาร์มครับผู้ใดอยากใจลูกคอกของดี เสลภูมินะครับสำหรับผู้อยู่ทางมุกดาหารอยู่ทางยโสนะครับอยู่ทางเมืองร้อยเอ็ดมาเลือกเอาได้นะครับพี่น้อง เยี่ยมครับพี่น้องครับมาเยี่ยมคอกเยี่ยมฟาร์มได้สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปแค่นี้แหละครับพี่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม